ผมขอต่อไปในวาระที่สี่ ถึงพิจารณาอนุมัติงบการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ สิ้นสุดณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งนี้เพื่อปฏิบัติให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติบริษัทมหาชน จำกัด พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งกำหนดให้บริษัทต้องจัดทำงบดุล และงบกำไรขาดทุนประจำปี สิ้นสุดณรอบปีบัญชีของบริษัท ซึ่งผ่านการตรวจสอบจากผู้สอบบัญชีแล้วนะครับ จึงต้องเสนอให้ที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นอนุมัติ คณะกรรมการบริษัทได้พิจารณาแล้วเห็นสมควรตามความเห็นของคณะกรรมการตรวจสอบ จึงขอเสนอให้ที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นพิจารณาอนุมัติงบการเงินครับ ประจำปีสิ้นสุดณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมซึ่งผ่านความเห็นชอบ และสอบทาน และลงนามจากผู้สอบบัญชีของบริษัท เค พี เอ็ม จี ภูมิชัยสอบบัญชีจำกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วาระนี้คุณอนุวัฒน์สงวนทรัพยากรหัวหน้าเจ้าหน้าที่การเงินของเราผู้บริหารการเงินของเราจะชี้แจงครับ ไปตามแนบสองครับ
ครับ ครับวันนี้ก็จะเป็นรายงานของผู้สอบบัญชี ซึ่งทางบริษัทได้แจกไปใน annual report นะครับ ก็ในรายละเอียดก็จะอยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับ ผมก็ขอสรุป สำหรับ งบการเงินในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็รายงานผู้สอบบัญชีจากสำนักงานสอบบัญชี เค พี เอ็ม จี นะครับ ก็แบบไม่มีเงื่อนไขนะครับ อันนี้ก็จะโชว์ให้เห็นว่าข้อมูลงบการเงินเปรียบเทียบบางส่วนของบริษัทนะครับ ในงบการเงินรวมสินทรัพย์รวมของบริษัทในปีนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท ลดลงเมื่อเทียบจากปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย สิบเจ็ด ล้านบาท หรือลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สืบเนื่องจากการ write off ตัว goodwill นะครับ หรือค่าค่าความนิยมของบริษัท ที เอ็ม ซี ที่อยู่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท นะครับ ส่วนหนี้สินรวม อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท เมื่อเทียบกับปีที่แล้วอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สืบเนื่องจากว่าเป็นเงินกู้ยืมเพื่อลงทุนในธุรกิจ Data Center นะครับ ในปีนี้มีรายได้รวมอยู่ที่ สามพันสี่สิบห้า ล้านบาท หรือว่าใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มีกำไรมีขาดทุนสุทธิในปีนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว มีกำไรอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบสอง ล้านบาทนะครับ อันนี้รวมผลขาดทุนจากการด้อยค่าความนิยมที่ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท ส่งผลให้มี ขาดทุนสุทธิต่อหุ้นในงบการเงินรวมอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า บาทต่อหุ้นนะครับ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วมีกำไรอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดแปด บาทต่อหุ้น แต่อย่างไรก็ตามเมื่อหักรายการ one time item หรือค่าความนิยมอของ ที เอ็ม ซี ออกเนี่ยนะครับ ผมก็จะแสดงให้เห็นว่าบริษัทเนี่ยมีกำไรอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ล้านบาท เมื่อเทียบกับปีที่แล้วอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสอง ล้านบาท หรือมีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ด สตางค์ นะครับ ส่วนในงบการเงินเฉพาะบริษัท หรือว่างบการเงินเฉพาะ ซี เอส แอล โดยเฉพาะที่จะ นะครับก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทเมื่อเทียบกับปีที่แล้วอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทลดลง หกเปอร์เซ็นต์ หนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทเมื่อเทียบกับปีที่แล้วหกร้อยเจ็ดสิบแปดล้านบาทเพิ่มขึ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สืบเนื่องจากว่าเป็นเงินกู้ยืมเพื่อลงทุนในธุรกิจ Data Center นะครับ รายได้รวมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีกำไรอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านบาทเมื่อเทียบกับปีที่แล้วอยู่ที่ ห้าร้อยสาม ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นประมาณ จุดศูนย์ศูนย์สี่ สตางค์ต่อหุ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า สตางค์ต่อต่อหุ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นสรุปรายงาน ผู้สอบบัญชีนะครับแล้วก็งบการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทางในรายละเอียดแนบนะครับ
ครับที่ประชุมครับ วาระนี้ ต้องผ่านมติอนุมัติ เชิญครับ
ฮัลโหลฮัลโหลโอเคครับครับผมผมปิติชิตการนะครับผมเอ่อมีคำถามนิดนึงกับเรื่องการจัดการตัวส่วนของผู้ถือหุ้นของตัว Retained Earning เนื่องจากมีการหักด้านเรื่อง เอ่อค่านิยมไปตอนปีที่แล้ว แต่คือตอนเนี้ยถ้าเกิดดูจริงๆอะผมว่าเอ่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยค่อนข้างจะต่ำมาก ไม่ทราบว่าจะมีวิธีการจัดการยังไงกับส่วนนี้ หรือว่าจะเช่น อาจจะจ่ายปันผลน้อยลงไหมเพื่อมาเพิ่มเอ่อกำไรสะสมอะไรอย่างเงี้ยฮะมีนโยบายยังไงบ้างเอ่ย ขอบคุณครับ
ครับผมก็ตอนนี้ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอย่างที่เมื่อกี้ท่านผู้ถือหุ้นเรียนให้ทราบก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย เจ็ดสิบหก ล้านบาทนะครับก็อันนี้ก็คือตัวเงินปันผลก็อย่างที่เรียนให้ทราบคือเนื่องจากบริษัทของเราเนี่ยยังไม่มีการลงทุนอะไรใหญ่ๆนะครับก็ยังจะจ่ายปันผลตามนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินส่วนของผู้ถือหุ้นก็จะอยู่ประมาณเท่านี้นะครับก็ถ้ามีการลงทุนอะไรใหญ่ๆเราก็อาจจะจ่ายปันผลน้อยลงนะครับแล้วก็ทำให้ส่วนผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น
ที่ประชุมครับ วาระนี้ต้องผ่านมติอนุมัติด้วยคะแนนเสียงข้างมาก ของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและออกเสียงลงกัน เชิญครับเชิญหมายเลขเจ็ดนะครับ
เรียนท่านประธานครับผมดรต่อศักดิ์ วุฒิเรืองโรจน์อาสาพิทักษ์สิทธิผู้ถือหุ้นสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยครับ ขออนุญาตเรียนถามในประเด็นเรื่องขอขอในประเด็นเกี่ยวกับ กำไรนะครับขอ ให้เปิดดูในรายงานนะครับหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับ คือผมสงสัยนิดนึงว่า กำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จที่ที่มีสำหรับเฉพาะงบการเงินเฉพาะกิจการเนี่ยประมาณสองล้านสองล้านเศษๆนะครับแต่ว่า เท่าที่ทราบเนี่ยบริษัทมีมติว่าจะจ่ายเงินปันผล ศูนย์จุดหนึ่งหก บาทต่อหุ้นคือคือสิบ สิบหกสตางค์นะครับซึ่งเป็นเงินรวมเป็นเงินทั้งสิ้นเก้าสิบห้าล้านบาทก็เลยไม่ทราบว่า ไอ้ส่วนที่เกินนะฮะเก้าสิบห้าล้านบาทแต่ว่ามีกำไรเพียงแค่สองล้านกว่าบาทนี่เอาเอาเงินจากไหนมาจ่ายเป็นปันผลครับอันนี้เป็น ประเด็นแรก นะครับส่วนประเด็นที่สองนะครับ รายได้ของงบการเงินรวมนะฮะ รายได้จากการขายและการให้บริการนะครับใกล้เคียงกันระหว่างปีสองห้าห้าเจ็ดกับสองห้าห้าหกแต่ว่า ต้นทุนขายและต้นทุนการให้บริการเพิ่มขึ้นอีกประมาณร้อยกว่าล้านครับจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านกลายเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ล้านไม่ทราบว่า มันเป็นเพราะเหตุอะไรทำไมถึงต้นทุนขายเพิ่มขึ้นแล้วก็บริษัทมี แผนการหรือว่ากลยุทธ์ในการที่จะควบคุมต้นทุนการขาย และการให้บริการอย่างไรครับ ขอความกรุณาท่านประธาน ช่วยให้ข้อมูลในประเด็นนี้กับ ผู้ถือหุ้นที่มาประชุมในวันนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ก็จากเมื่อกี้คำถามข้อแรกนะครับว่ากำไรสองล้านแล้วจ่ายปันผลประมาณสิบหกสตางค์หรือว่าจ่ายจ่ายปันผลปันเก้าสิบห้าล้านบาทเนี่ยจ่ายได้อย่างไรนะครับก็ตามตามพรบมหาชนนะครับการจ่ายเงินปันผลเนี่ยจะพิจารณาจากกำไรสะสมที่มีอยู่ในแต่ละงวดนะครับณสามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ยบริษัทก็ยังมีกำไรสะสมอยู่นะครับก็ดังนั้นก็ยังจ่ายเงินปันผลกับให้ผู้ถือหุ้นไปประมาณอยู่ที่สี่สิบสองสตางค์เสร็จแล้วใน quarter ที่สามเนี่ยบริษัทมีการบันทึก ด้อยค่าความนิยมจึงทำให้กำไรสะสมเนี่ยติดลบแล้วในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเราก็ให้ขออนุมัติขออนุมัติขอมติจากผู้ถือหุ้นอนุมัติให้นำกำไรสะกำไรสะสมแล้วก็ ส่วนเกินมูลค่าหุ้นมา net off ตัวขาดทุนสุทธิ ตัวกำไรสะสมที่ติดลบนะครับเลยทำให้ในต้นไตรมาสที่สี่ที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทเนี่ยยังมี มีกำไรมาเรื่อยๆนะครับก็จะถึงจนจนถึงสิ้นไตรมาสสี่เราก็มีกำไรสะสมอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกล้านบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยการพิจารณาจ่ายเงินปันผลเราก็พิจารณาจากกำไรสะสมที่มีอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณากำไรสุทธิทั้งปี ตัวเลขมันเลยอยู่ที่ประมาณสองล้านบาทเพราะมันรวมตัวขาดทุนจาก ด้อยค่าความนิยมด้อยค่าของตัวเงินลงทุนของตัวเงินลงทุนที่ ที เอ็ม ซี ประมาณสี่ร้อยกว่าล้านบาทนะครับ ส่วนในคำถามที่สองว่าทำไมต้นทุนในปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นเยอะนะครับก็สืบเนื่องจากว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยครับ กำไรส่วนใหญ่ยังมาจากธุรกิจของตัว Mobile Content ซึ่งมีตัว cost of ต้นมีต้นทุนที่ไม่ค่อยเยอะมากนะครับแต่พอในปีนี้เนี่ยตัวรายได้ของ Mobile Content เนี่ยลดลงแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นก็คือว่าตัวรายได้ของธุรกิจ ICT ซึ่งธุรกิจ ICT เนี่ยก็จะมี Cost of Sale หรือว่าต้นทุนขายในการขายเพิ่มขึ้น สอดคล้องกับตัวยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นทำให้ตัวต้นทุนขายในปี สองห้าห้าเจ็ด เนี่ยเลยเพิ่มขึ้นค่อนข้างจะเยอะ
เดี๋ยวขอขออนุญาตขยายความนะถ้าท่านดูในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสอง มันจะเป็น balance sheet นะฮะ ก็จะมี งบ เฉพาะกิจการนะก็จะมีกำไรสะสมที่ยังไม่ได้จัดสรร โชว์อยู่แล้วนะฮะหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่งล้าน ซึ่งอันนี้คือคือที่จะต้องจ่ายถูกไหมฮะคุณอนุวัฒน์
ใช่ครับ
ก็คือเราจะจ่ายจากเอ่อเขาเรียก balance sheet ของงบเดียวนะครับ ซึ่งใช้ตัวเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นเป็น reference ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ท่านผู้ถือหุ้น ยังมีครับเบอร์แปดครับ แปด
ค่ะ จะขอสอบถามว่าการบันทึกการด้อยค่าของเงินลงทุนใน Yellow Pages อะค่ะ ไม่ทราบว่า จะสิ้นสุดไหมคะ หรือว่ายังมีต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ก็ตอนนี้เนี่ยตัวถ้าเป็นค่าความนิยมในงบรวมเนี่ยหมดแล้วแต่ว่าถ้าเป็นงบเดี่ยวเรายังมีต้นทุนอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทนะครับก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผลการดำเนินงานแต่ว่าอย่างไรก็ตามในปีนี้เนี่ยดูจากผลการดำเนินคร่าวๆก็ไม่น่าจะมีตัวด้อยค่าของตัว ที เอ็ม ซี อีกนะครับ
ครับท่านที่ท่านที่ประชุมครับ ก็เราไม่ใช่ โลกสวยนะฮะแต่ว่าเราเราต้องมั่นใจ ต้องมั่นใจไม่งั้นก็ทำงานให้ท่านไม่ไม่ค่อยนะไม่ค่อยถนัด เอ่อต้องผ่านวาระนี้ต้องผ่านอนุมัติด้วยคะแนนเสียงข้างมาก ซึ่งมาประชุมและออกเสียงลงคะแนนนะครับ ท่านผู้ถือหุ้นไม่มีคำถามอื่นใช่ไหมครับ ขอให้ที่ประชุมลงมติเลยนะครับลงมติ สำหรับวาระนี้ครับโดยถ้าท่านไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงโปรดกรอกรายละเอียดในบัตรลงมติและยกมือขึ้นจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บบัตร เพื่อมารวมบันทึกคะแนนเสียงครับ จิราผมก็เลยลาเบอร์เก้าครับเบอร์เก้า ครับ
คือว่าพอดีนะคะเห็นนั่งว่างๆกันอยู่ก็เลยอยากจะพูดนิดนึงพอดีท่านอนันต์พูดว่า อ่าบริษัทของเราเป็นบริษัทที่จ่าย dividend ใช่ไหมคะไม่ได้เน้น growth อย่างเงี้ยก็เลยอยากจะเรียนท่านว่าจริงๆแล้วอ่ะมันต้อง growth ก่อนนะคะมันถึงจะจ่าย dividend ได้ก็คืออยากให้ทางบริษัทเราเน้นการเติบโตแบบสม่ำเสมอ แล้วเสร็จแล้วก็คือ อัตราเงินปันผลมันก็จะตามมา ฉะนั้นสิ่งที่ท่านพูดก็ขอแย้งนิดนึงว่าจริงๆแล้วมันก็คือทั้งสองอย่างไปด้วยกันนะคะท่านขอบคุณค่ะ
ทราบครับ ของการลงคะแนนเสียงด้วยครับ
วาระที่ สี่ พิจารณาอนุมัติงบการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิ้นสุด ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีผู้ถือหุ้นที่เห็นด้วย สี่ร้อยสามล้านสามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสอง เสียง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าแปดศูนย์ มีผู้ถือหุ้นที่ไม่เห็นด้วย แปดพันหนึ่ง เสียง คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า งดออกเสียง หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อย เสียง บัตรเสียไม่มี ขอบคุณค่ะ
ที่ประชุมครับถือว่าท่านได้ อนุมัติงบการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่กล่าวมาแล้วนะครับ ขอขอบคุณครับ